ตียิงกันไอ้สัตว์จะได้ตาย
บอกตี
เออเฮียจะได้วัดกันเลย อุ้ยมันเยอะจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้องห้าสิบไปไหนแล้วอ่ะที่แบบว่าแซ่บๆที่บอกเห็นว่าเหงาเนี่ย
กูถอยก็ได้
ไอ้บอสไอ้บอส
แมท
ไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ว่า
ตัวละครมันบวกถึกเหรอ
นี่ไงมันอยู่หน้ากูมันอยู่หน้ากูไอ้แบบมันหลอกมายิงกู ห้องนั้นเลยห้องนั้นเลย
มืดตึ๊บเลยใครยิงกูวะ
ไอ้บอสตายอีกแล้วเนี่ย
เออ เอาเหี้ยตายห่าเนี่ย ไปถอยไป
มันอยู่ไหนวะ
ไว้กูดักเขาทางนี้มาแล้ว เดี๋ยวกูดักให้บอกแล้วเดี๋ยวมา ไปช่วยเพื่อนเร็วๆไอ้เหี้ยเพื่อนกูเอาหมดแล้วน่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้เฮียบอสตัวสามร้อยเก็บของกูไม่สัตว์
เฮ้ยเหี้ยเพื่อนอิ่มไปเลยขึ้นเลย ที่แตกหมดละ
ตัวสามร้อยเก็บของกูไอ้เฮียจน
เล่นด้วยเล่นด้วยตีหน่อยเลขสองเลขสองเล่นด้วยเล่นด้วยฮัลโหล
ไอ้บอสมึงจัดสี่เก้าขึ้นมาดิเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูค้างอยู่ไม่รู้มันขึ้นเหี้ยอะไรเยอะแยะสัส
โอ้ เซิร์ฟกาก
มันเปิดหนังโป๊ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่มันเป็นหนังโตขึ้นมาเต็มเลย
กูบอกแล้วอย่าดูเยอะไอ้สัตว์เป็นไงล่ะไวรัสแดก เอาเหี้ยหายหมดเลย
สู้ได้สู้ได้สู้ไปสู้ไป สวย เก็บแล้ว
ยี่ละคนหายไปไหนหมดวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอง
ไม่พวกเราหายไปไหนหมด
เออ
ต้นแอบไว้ต้น
ห้าสิบอยู่ชั้นไหน
ตายแล้วตายแล้วห้าสิบตาย
ชั้นแรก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 
กูยิงอยู่ตะกี้ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ที่บอลโคตรโง่เลย
ร้องโง่ไอ้ตัด ตายก่อนกูร้องโง่หรือตบอีที่
ไม่ครับตัวตัวละครกูบางครับ
มาดิขึ้นมาดิต้น ต้นมาดิยิงอยู่
อย่ายิง
เอาเอาดิเอาดิเอาดิ
นี่มันอยู่หน้ากูสองตัวเลย หน้ากูเลยในห้องห้องชนะชนะเจอเลยชนะตรงบันไดเนี่ยหน้ากู
มันอยู่ห้องนู้นอยู่ห้องนู้นมันอยู่ห้องนู้น กู
อยู่ห้องหน้ากู
กูเก็บเช็ดเดียวก่อน
เออเก็บเซ็ตใช่เหรอ
ตาย
ไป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 
โอ้ไม่เลยล่ะ มานี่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 ปล่อยปล่อยแม่งไปเรามานี่ดีกว่า แต่
โง่
เรียกว่า
บอสมันออกมาแล้วบอส
เออกูรู้รู้ดูไปดูไปมึงดูไปดูไป เฮ้ยมันมีมีชั้นสี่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 รายกลาง
เอาไอ้เหี้ยไม่มีใครคบกูไอ้ควาย
อ้าวมึงก็เล่นไม่ดีเฮีย
ไอ้เหี้ยกูตัวละครจ้ากูตาย
เออตายกูดูอยู่ดูอยู่ไม่ตามไม่ตาม
นี่มันมาอีกตัวนึงกูตาย
ตัวละครดีทิ้งเพื่อน
เฮ้ยกูตกโดดมาโดดมาโดดมา กำลังขึ้นกำลังขึ้น เอาดิยิงไปดิ เอาต้นยิงดิต้น ยิงดิต้น
มันจะตาย
มันอยู่ไหน
มันมันลงมันลงมันลงตัวหนึ่งตัวนะ
เหี้ยเพื่อนกูแม่งยังเอาไอ้สัตว์ มึงไปมึงมึงวิ่งมึงวิ่งไปข้างๆเพื่อนมึงวิ่งไปข้างๆมันมีบังเกอร์เอ้ย
โอ้ต้นมึงเล่นอะไรมึงเนี่ยต้นมึงเล่นอะไรมึงเนี่ย
โอ้ตัวละครมันวิ่งช้าเกิน
มันมีตู้อยู่ข้างๆ
เออ
มีเซตไหมครับมีเซตไหมครับ
ไอ้เหี้ยกูงงเลยกูยิงให้ยัง
เกือบกู
ตัวละคร
เจ็บละ
ตีตีแซลมอนไปตีแซลมอนไปตีแซลมอนไป
แม่งอย่างเก่าว่ะตัวละคร
มีมีเซตไหมครับ
แล้วมึงไม่มึงไม่ซื้อตัวสองแสนนะ
ไม่มี จี พี เนี่ย
โอ้โห
แซลมอนเลขอะไรแซลมอน
ไอ้เพื่อนเพื่อน
เขาแจกกี่ทีแม่งเยอะแยะ
เออกูเห็นแล้ว เลขอะไรเลขอะไร
แจกที่ก็ได้มา
เจ็บดิเจ็บ
สี่แถวแรกสี่แถวแรกตี
แสนเดียว
เออ
ไปไปไปเพื่อนไปไปไป
ตีไปแล้ว
มีแผ่นเดียว
เฮ้ยสี่เก้าเซ็ตกูเดี๋ยวโง่ดิ
ไปขึ้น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 ไป
ยิงกูให้ห้าสิบที่
ไอ้กูห้าสิบ
เก็บใส่เลยเพื่อนใส่เลยเพื่อน
ตากู สวย เก็บไปเลยเก็บเลย มีตู้ไหมไม่มีตู้ไปยัดตู้ไว้
อยู่ไหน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 เพื่อน
ยัดยังยัดยังตู้อยู่ไหน
ของไปเยอะตุนตุนไปเยอะไหนเนี่ยตุน
ตุนตุนไว้เก็บไว้
เปลี่ยนวันไหนวะ
จะเปลี่ยนแล้วล่ะ
เปลี่ยนแล้ว
มีห้าสิบกี่ตัวผมไม่ได้ลง
ตัวเดียวเองครับผมตัวเดียวเองครับ
ไอ้เหี้ยแซลมอนยิงกู
เนี่ยตัวใหม่ลงตัวใหม่กำลังลง
เออเพื่อนนายตุนไปเยอะเลยเนี่ยคิวคิวนายตุนแบบว่า
เลยอ่ะ
แบบว่าไม่ต้องฟาร์มเลยอ่ะ
ระเบิดไอ้เหี้ย
แบบอิ่มระเบิดจัดอ่ะ นายตุนแบบเอ้ยหลังหลัง
โอ้แม่งไม่อิ่มเลยกู
ถอยมาเพื่อนถอยมา ข้างในมี
คิวขอขอเต็นหนึ่งเลยเพื่อนโอ้โหมันจะเอา
โทษเหรอเพื่อนอุ้ยกูตายตามเลยนะ
เฮ้ยเขาเปลี่ยนโปรวันไหนวะเนี่ย
พรุ่งนี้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 
เดี๋ยวได้จะขึ้นมาดิเพื่อน
กูหาซื้อตัวสามร้อยดีกว่า
ซื้อใช้ขโมยอยู่ดี
มึงรอใหม่ที่มึงรอ
ซื้อมันจะเปลี่ยน
เออ
ก็มันบอกว่ารอโปร
มันเหลือมันเหลือเซนละสี่บาท เซนละสี่บาทผมมีผมมีขายอยู่นะเว้ย
ไม่เอาไม่ซื้อ
มันล็อกซื้อครับ
เพื่อนเพื่อนหลัง
ซื้อ
อยู่ไหนวะต้นอยู่ไหนวะ
ชั้นห้าชั้นห้า กูไม่รู้กูคิดเนี่ย
เอ้ยเชี่ยเพื่อนโคตรเอาอ่ะ
คุยแตก
มึงขึ้นไปแม่เพื่อนโอ้ยกูตาย
ยิงห้าสิบตายไง
เอ้ยเพื่อนอยากเล่นอ่ะผมอยากเล่นขอเล่นด้วยได้ปะ
ให้เพื่อนเก็บไว้ในตู้ดีกว่าเหี้ยจะเพิ่งเล่นเลย
โอ้สี่เก้าสี่ไปเนี่ยอินสี่เก้าโว้ย
ตาย เพื่อนหลังเข้าเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน
ห้าสิบลงอีกห้าสิบลงอีก
ใช่ใช่ห้าสิบลงห้าสิบลง ระวังตัวด้วย
สอง
ไอ้เหี้ยตัวแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยเหี้ย
เย็น
วันไม้
ตาม
วันไม้ที
ห้าสิบนะกูห้าสิบนะกู
มาดิมาดิ จบแล้ว จบแล้ว
Let's go เพื่อน let's go
มันจบแล้ว
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง มันจะตายมันจะตาย
ไอ้บอสนี่กูมา ไอ้บอสเรียบร้อย ไอ้บอสนี่กู
เชี่ย
เปิดตี้ไอ้เหี้ย
เชี่ยมัน
เล่นอยู่มึงเอ๋อเลยเนี่ย
โอ้กูแตกอยู่แล้ว
แล้วตัวมันวิ่งเร็วไอ้เหี้ย
โอ้ตัวละครสู้ไม่ได้แล้วก็ร้องเหมือนกูเลย
ไม่ไม่หมายถึงพวกกูไอ้เหี้ยตัวสามร้อยไปอ่ะ ไอ้เหี้ยมันต่างกันกี่หน่วยวะนะไอ้สัส
กู
ห้าห้าห้าเพื่อน
กูกูให้หมดแล้วปะสามร้อยหน่วย กูพูดแบบนั้นเลยกูไม่ติด ปากดีไปก่อนไง
ปากดีไปก่อน
ไอ้โหยเพื่อนมึงยิงโหดดีว่ะเฮีย
เหี้ยแม่ง ตัวเดียวอ่ะเอาง่ายๆมันตัวเดียว
เฮียมึงมึงเกินเบอร์ไปอ่ะมึงเกินเบอร์อ่ะเฮีย
โดนเข้ามาทั้งวันแล้วขอบ้างดิวะ คนน้อยๆเราเราเล่นคนเดียวเราเล่นโซโล่อะผมตัวเก่านะผมตัวเก่า
ที่กูเป็นตัวละครกูบอกเลยกูให้หมด
เองเกินเบอร์ไปว่ะ
ดูดิตัวละครสั่งมาวิ่งไวเกิน
ใจเย็นเลย
ไม่มึง
คิวเพื่อน
เฮ้ย
คิวใจเย็นเลยเพื่อนรัก
เดี๋ยวผมจะไปทำงานแล้วเนี่ย
ไปดิ
กูทำงานที่ไหนตอนนี้
พายาหรือเปล่า
เฮ้ย
ไปทำงานเลย
เปล่าเราอ่ะ